กับผมนะครับ ในนามของ ตัวแทนนะฮะเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ขอขอบพระคุณนะฮะท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทุกท่านนะฮะท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับผม รวมถึงท่านที่ขาดไม่ได้คือท่านประธานนะครับผมที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านนะฮะ มาในวันนี้นะครับผม ครับขอขอบพระคุณมากครับ
ค่ะสำหรับพิธีการทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะด้วยกำลังใจที่ดีจากท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านค่ะขอทั้งคู่ผูกพันมั่นในรักอุปสรรคอย่ายอมแพ้ร่วมแก้ไข มีปัญหาน้อยนิดคิดอภัยขอจงก้าวต่อไปให้พร้อมกันขอให้รวยล้นฟ้ากว่าเศรษฐีขอให้มีบุตรได้ดั่งใจขวัญขอการงานก้าวหน้าพังพร้อมพันขอให้ท่านสุขสันต์วันวิวาห์เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับบ่าวสาวของเราด้วยค่ะเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะไปขอบพระคุณท่านประธานคู่ชีวิตท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะที่ท่านได้มาเป็นสักขีพยานในค่ำคืนแห่งรัก 10 มกราคม 2557 นะคะ